สวัสดีค่ะ คันนี้เป็น ร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะคะ แบรนด์ของดาก้อนค่ะ บรรทุกได้ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลนะคะ คันนี้ลูกค้าอยู่ที่นครพนมค่ะ เอ่อ ตอนนี้ลูกค้ากำลังบรรทุกข้าวนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าบรรทุกเต็มคาราเบลเลยจ้า ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง ห้า แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ได้เลยค่ะ เรามีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ ร้อยยี่สิบห้า ซีซี จะมีอยู่สี่สีค่ะ สีแดง สีส้ม สีเขียว และสีน้ำเงินค่ะ สามารถเพิ่มหลังคาด้านหน้าด้านหลังได้นะคะ สวัสดีค่ะ คันนี้เป็น ร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะคะ แบรนด์ของดาก้อนค่ะ บรรทุกได้ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลนะคะ คันนี้ลูกค้าอยู่ที่นครพนมค่ะ เอ่อ ตอนนี้ลูกค้ากำลังบรรทุกข้าวนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าบรรทุกเต็มคาราเบลเลยจ้า ค่ะ ลูกค้าท่าน